i was born downtown in our capital when i recall my homeland my thoughts are filled with the sights and sounds of the city but home means something different to each and every one of us therefore i've decided to visit every place where our citizens call home the kingdom of arugia is a land of diversity each region has its own unique The destruction of one of their arsenal birds has significantly reduced the scale of Arusha's air defense network. Ocean forces have moved into the areas where we gained air superiority and freed over half of the Yuzhin continent. However, Arusha is feeling the pressure and is reacting by attempting to activate the ballistic missile base in the suburbs of Sierra Plata. For the past 72 hours, they've put the resources and people into action and have already entered the final stages of a launch. The missile silo is deep underground. To destroy it, we'll need a bomber to drop a huge deep penetration bomb in a precise place. Unfortunately, that airspace is thick with clouds at the moment, so it'll be difficult for a bomber to hit the target accurately. Normally, we'd wait for the weather to clear, but with the situation being what it is, we don't have that option. So... We will be the bomber's eyes and find the missile silo. You'll all be equipped with targeting pods instead of special weapons. We need you to fly at low altitude, visually identify which silo they're activating, then acquire it with your targeting pod. Once you press the firing switch, the bombers will drop their payload based on the location data provided by the targeting pod. You will need to keep the silo in the center of your sight until the bomb hits its target or else it will miss entirely. It takes a high level of airmanship to properly guide these bombs to their targets while flying. Naturally, we assume the enemy has positioned anti-air artillery and aircraft in the area of operations, so stay alert. Additionally, we suffered human and material losses in the last battle, so Cyclops Squadron will sit this one out. Trigger, it's up to you to make this work with just Strider Squadron. สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ Edge Combat นีฮะภารกิจที่13นะครับฮารกจากคราวที่แล้วที่เราทำลาย Arsenal b i r d ไปได้นะฮะตอนนี้เราสามารถคุมน่านฟ้าในพื้นที่ยู r เซีได้เยอะมากขึ้นนะมากกว่าครึ่งแล้วนีฮยตอนนี้แล้วในภารกิจนี้นีฝ่ายอิรูเซียก็คือรู้สึกถูกกดดันมากขึ้นแล้วนีฮยก็เลยเริ่มเริ่มการใช้งานนะขีบปาวุธน ฐานกิงขีปนอาวุธเนี่ยไซโลกิงขีปนอาวุธเริ่มถูกใช้งานแล้วนะฮะเราต้องเข้าไปทําลายให้ได้ก่อนที่จะอ่าจรวดจ,จะถูกยิงออกไปนะฮะเอาล่ะเป้าหมายของเราคือเป็นดวงตาให้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดโอเคดูทรงแล้วก็เป้าหมายภาพพื้นดินเน้นๆไปป้องกันตัวเองเน้นป้องกันตัวเองฮะเพราะว่าเราจะต้องติดตั้งอุปกรณ์ชีวเป้านะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเราไม่สามารถมีสเปเชียล เวปิลนีอาวุธพิเศษไปได้เอาละเลือกเครื่องบินเน้นเครื่องแรงแรงเน้นเครื่องแรงแรงวันนี้เอาอะไรไปดีเปลี่ยนไปใช้ f 35บ้าบ้างดีกว่า right. เอาละติดตั้งอุปกรณ์ให้เพียบพร้อมครับ เราไม่มีสเปเชียลเวปอนนะฮะเพราะฉะนั้นถอดออกได้เลยนะครับโอเคเราเน้นความเร็วและการป้องกันตัวอเอระเน้นป้องกันตัวฮะ เน้นความคล่องตัวความเร็วเป็นหลักด้วยอ่ะรอบนี้โอเคเน้นสปีดเลยครับโอเคเรียบร้อยไปครับขึ้นบินนะ มิชชั่นที่สิบสามครับบังเกอร์บลัสเตอร์สองกันยายนสองพันสิบเก้าครับโอเปอเรชั่นเมจิกสเปียร์ดีสตรอยด์เดอะบอลเลสติกมิสไซล์ทำลายฐานยิงขีปนาวุธครับ ฐานยิงไม่ได้มีแค่ฐานเดียวและบางฐานก็ไม่ใช่ฐานจริงด้วยโอเคครับินอยู่ระดับควสูงหน่อยฮะ ต้องเล็งเป้าให้ถูกด้วยครับโอเคครับเขาเป้าแต่ไม่ถูกทำลายครต้องซ้ำครับ เรียบร้อยครับโอ้โหครับระเบิดขึ้นมาเลยฮะโอเคเาไปเป้าหมายถัดไปครับ ลายฮะแต่ว่าไม่ระเบิดครับเป็นฐานหลอกครับไปเป้าหมายถัดไปเลยฮะไม่รีรอครับเราเน้นที่ภารกิจหลักครับไม่รีรอฮะเมกมาเขาท่าจะตรายู่กัน ภารกิจดูง่ายๆนะชี้เป้าแต่ว่าสภาพอากาศก็ค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคเราอยู่เหมือนกันโอ้ยภารกิจภารกิจไม่ยากครับแต่สภาพอากาศเป็นสภาพอากาศเป็นปัญหากับเราครับ ครับจบตีซ้ำครับโอเคครับไมโอ้ยระเบิดขึ้นมาเลยครับเห็นเห็นะไปเป้าหมายถันไปฮะโอ้ยภูเขาสูงมากอะ ระเบิดข้าเป้าครับแต่เป้าใหม่ไม่ถูกไม่มีระเบิดใช่ไหมฮะเป็นแ <c oughs> ค่เป้าหลอกครับปล่อยเป้าหมายถัดไปครับรถเร็วฮะเป้าหมายถูกทำลายฮะแต่ว่าไม่เกิดระเบิดครับเป็นเป้าหลออครับ เราไม่ไม่เสียเวลาฮนะ้าหมายถนะูกกำไรฮะเข้าเป้าครับหรืออสองเป้าเพราะฉะนั้นสองเป้าที่เหลือเป็นเป้าจริงแน่นอนฮนะไม่ใช่เป้าหลอกแนละ้วไปเลยครับ ไปฮะไม่รอร <Bond> okay, ครับโอเคครับอีกหนึ่ง oh <god. S 1> เป enfin ้าเท่านั้นฮะเอาสมายสุดท้ายครับ

เวลาเรามีไม่น้อยครับเรามายความว่เรามีไม่เยอะแล้วครับรีบครับนะฮะเราอยู่สูงกว่าครับจรวดเครื่องยิงขึ้นมาฮะโอ้เราบินเร็วกว่าจรวด รีบรีบไล่ครับไล่ลา่าครับ <c oughs> โอเคครับถูกกำไลครับส,สำเร็จฮนะ้าหมายถัดไปครับ ม่มีฮะต้องรีบจัดการก่อนก่อนที่จะรวดเจอขึ้นถึงระดับความสูงที่เราไม่สามารถตามได้ฮะโอ้โหอยู่สูงขนาดนั้นตามพันไหมเนะี่ยความสูง5้าพันแล้ว โอ้โหทันเน่เดือบแป๊บบินเดือดแบบความสูง1นึ่งมฟุตความสูงหมื่นฟุตเนมองพื้นอะไรแทบจะไม่เห็นครับ <For> roger that and i'll be sure to include all the crap you said about reisman too we have successfully prevented an enemy ballistic missile attack strider squadron you did very well without your unit commander we are now preparing for the final stage of our long-range operation seizing the capital เอาละเสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งภารกิจครับอย่างรวดเร็วนะใช้เวลาไปไม่ถึง8นาทีนะมิชชั่นนี้สําหรับภารกิจการชีเป้าให้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดนะใช้เวลาไปแปบ๊บเดียวมากมากนะใช้เวลาไป7นาที58เท่านั้นเองเอาละเ,เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งภารกิจครับภารกิจถัดไปจะเป็นยังไงคอยติดตามชมกัน,นครับ